สวัสดีครับ วันนี้ตา จะมาต้มเนื้อกะทิหน่อไม้ดองให้กินกันดู ว่ามันเป็นของโบราณนะเพราะว่าส่วนมากคนเขาก็ไม่ค่อยทำกันนะ แต่ตาจะทำให้ดูว่าเคล็ดลับของตาเนี่ย มันต้มยังไง แล้วต้มออกมาต้องอร่อยด้วยนะ เนี่ยตาจะสอนให้ลองไปทำกันดู เค็มแดดเดียวเนี่ยนะเราต้องเอามาทอดก่อนนะไม่งั้นถ้าทอดไม่ทอดเรามันจะไม่หอม เราเนี่ยนะเราทอดประมาณนี้ไม่ต้องให้สุกมากนะเพราะว่าถ้าสุกแล้วมันจะแข็ง หน่อไม้ดองเราไปต้มกันนะ เราต้มสักยี่สิบนาที เราจะมาตำเครื่อง ที่จะใส่กะทิหน่อไม้ดองกับเนื้อนะ เราจะใส่พริกไทยประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะ พริกไทยเราไม่ต้องตำละเอียดมากนะเราก็จะใส่หอมแดงนะที่เราแกะไว้ประมาณสิบหัว เนี่ยทีเด็ดของตา เคล็ดลับของตาเลยนะดูกันให้ดีว่าจะไปทำกันยังไง กะปิ ตาจะใส่กะปิครัวตาจ่อยนะกะปิเคยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะอร่อยเพราะว่าเราจะใส่ไปในต้ม กะทิหน่อไม้ดองกับเนื้อ ให้เราจะตำไม่ต้องละเอียดมากแต่แค่พอแรกๆพอ มาดูส่วนผสมและเครื่องปรุงของที่เราจะต้ม กะทิหน่อไม้ดองกับเนื้อนะ ก็มีหน่อไม้ดองนะที่เราต้มไว้เรียบหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีกะทิ แล้วก็มีเนื้อเค็มที่เราทอดไว้นะทอดไม่ต้องสุกมากนะ แล้วก็เครื่องที่เราจะใส่ ต้ม กะทิ แล้วก็อันนี้เราก้อนจะเอาลงเราต้องเอาค่อยๆเอาไส้ลงไปที่เราซอยไว้ แล้วก็พริกขี้หนู ก็รสดีแล้วก็เกลือ แล้วน้ำตาล อันนี้น้ำมะขามเปียกนะแล้วก็ใส่ใบมะกรูด เครื่องที่เราจะต้ม กะทิเนื้อหน่อไม้ดองเนี่ยนะเราเตรียมเรียบร้อยแล้วเรามาต้มกันเลยนะ ใส่กะทิเสร็จไม่ต้องรอเดือดนะเราจะใส่เครื่องที่เราตำไว้ ว่า มันจะได้เคี้ยวแล้วเข้าเนื้อ ตามได้เนื้อเลยนะ ตั้งไว้ประมาณยี่สิบนาทีแล้วนะให้มันเนื้อมันนุ่มเปื่อยนะหน่อไม้มันจะนุ่ม แล้วค่อยใส่ หอมซอยลงไป นี่เราจะใส่น้ำตาลปี๊บนะ น้ำมะขามเปียก เราจะใส่ด้วยเกลือนะ นี่ไงต้มกะทิเนื้อหน่อไม้ดองตาเสร็จแล้วนะ งั้นลองไปทำกันดูนะ ตามตามไอ้ตามที่ตา ทำให้ดูอ่ะ มันเป็นกะทิ เนื้อหน่อไม้ดองสูตรโบราณนะเนี่ยลองเอาไปทำค่ายทำกินที่บ้านกันดูนะ เพราะว่า ตา ทำออกมาให้มัน น่ากินแล้วก็ลองเอาไปทำกันได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยนะ แล้วก็กดติดตาม จะได้เป็นกำลังใจให้ตาตาจะได้ทำคลิปต่อๆไปให้ดูอีกแล้วก็จะไปสั้นห้า กับข้าวที่ เอฟ ซี เขาข้อมาที่เขาจะให้ทำให้ดูตาก็จะทำให้ดู อร่อยต้องลองนะ